น้องเป็นมืออาชีพสาหรับนางงามแล้วน้องเนี่ยเกิดจากเราน้องก็ต้องศึกษาสถานที่ที่มาว่ามีอะไรบ้างเป็นองค์ประกอบชอบอะไรไม่ชอบอะไรก็เลยโกรธมากนะครับแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันมันคิดได้สองอย่างคือพูดไปเรื่อยเปื่อยนะฮะหรือไม่รู้จริงๆข้าของคนอยู่ที่ผลง,งานนะครับมันก็เป็นเรื่องปกติธรรมชาตินะครับ ก็เรายังคุยกันได้ถ้าคนไหนยังมีความน่ารักหลงเหลือยังมีมิตรภาพใดๆพี่กินบอกอย่างนีมากสุดท้ายแล้วว่คือไม่มีกระแสต้องทำยังไงให้คะแนนตีื้ขึ้นมาตอนนี้เหลืออีก15วันนะครับก็พยายามคิดให้ดีเหมือนโปรเจกต์ละครอะไรที่คิดว่าเราโดดออกมา,ากแตกต่างอย่างเมื่อวานนี้พี่ดำไปเล่นสงการของพัทลุงก็โดดออกมา นะครับอย่างวันนี้อุทัยธานีก็โดดออกมาถึงแม้จะโดดออกมาในล,ลักษณะของความแปลกนะครับอะไรโดดได้โดดออกมาก่อนนะครับอย่างเชืยเอมเขาก็จะแบบเริ่มมาในโหมดของ LGBT หนักขึ้นนะก็ถือว่าเป็นเส้นเรื่องเพราะฉะนั้นทุกคนประกวดเฉยๆไม่ได้นะครับถ้าประกวดเฉยๆจนถึงวันสุดท้ายมันก็จะเฉยอย่างนั้นนะครับก็ไม่รู้จะแนะนํำยังไงก็ไปคิดเอาว่าจะทําอะไรดีบางคนก็ลําผีฟ้าแล้วนะเวลาไลก็ลําผีฟ้าเมื่อคืน เห็นกาลสินลำผีฟ้าปอบผีฟ้าลำไปขายของไปหลอกหลอนกันไปนะครับก็แล้วแต่มันเป็นความสนุกเพราะมิสแกนเนี่ยดูแล้วมันต้องจอยครับครับผมโอเคเนาะขอบคุณนะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อสองวันที่ผ่านมาอะไรเรื่องราวสองวันที่เกิดขึ้นในพิจารณทุนสเตรนท์เพราะว่าหลายคนจับว่าพิจารณ์ตู่โมโหจริงโกรธจริงแล้วก็โมโหจริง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 ตรงที่น้องเขา เขามาขอโทษเราก็โอเคนะครับในระดับหนึ่งแต่น้องบอกว่าไม่คำว่าไม่รู้ว่ามันจะมีปัญหากันอย่างนี้อันนี้ผมมีความรู้สึกมันไม่ได้เพราะว่าน้องเป็นมืออาชีพสําหรับนางงามแล้วน้องเนี่ยเกิดจากเราแล้วก็ไปเวไปแวะเวียนที่อื่นแล้วก็กลับมาที่เราอ่ะน้องต้องรู้วัฒนธรรมของทั้งสองฝั่งแล้วน้องก็ต้องติดตามข่าวสารน้องก็ต้องศึกษาสถานที่ที่มาว่ามีอะไร บ้างเป็นองค์ประกอบชอบอะไรไม่ชอบอะไรก็เลยโกรธมากนะครับแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันมันคิดได้สองอย่างคือพูดไปเรื่อยเปื่อยนะฮะหรือไม่รู้จริงๆถ้าไม่รู้จริงๆนี่คือแบบเฮ้ยอยู่ไม่ใช่นางงามหน้าใหม่อยู่ไม่ใช่ไม่เคยผ่านเราอยู่ไม่ใช่ไม่เคยผ่านเขานะครับแต่ถ้าเกิดรู้แต่พูดเพื่อแก้ตัวมันก็ไม่มันมัน,ม,นมันก็ฟังไม่ขึ้น มันเหมือนเป็นคนพูดโกหกเราก็เลยกโกรธมากแค่นั้นเองครับไม่รู้ไม่พูดกับผมคือผมกาลังกินอยู่เจ้าของร้านเนี่ยขออนุญาตเชิญตัวผมไปถ่ายรูปหน้าร้านเพราะกลัวว่าเดี๋ยวเสร็จแล้วชุลมุนผมก็ไปถ่ายรูปเดินเข้ามาน้องก็เดินเข้าลุกจากโต๊ะอาหารมาหาผมตรงเคาน์เตอร์ผม้จเดเจอกลับไปที่โต๊ะน้องก็บอกว่าขอโทษนะครับพี่นวัดเรื่องที่ไปเอาเสื้อผ้าหร,อรผอว่า ล้วไปเอามาทำไม้เขาบอกหนูไม่รู้จริงๆว่ามีปัญหากันขนาดนั้นอย่างเงี้ยผมก็เลยคิดว่าฟังคนเดียวคงไม่ได้เรื่องแล้วลเพราะว่าผมไม่อยากอยู่ไม่อยากอยู่ในที่อับแล้วเดี๋ยวผมพูดปับ๊บเดี๋ยวน้องไปพูดกับใครยังไงหรือเอาไปอ้างฝั่งนู้นยังไงผมไม่รู้พูดกับผมอย่างหนึง่งไปอ้างอีกอย่างหนึง่งผมก็ไม่แน่ใจว่าน้องเขาจะแบบคุยสองฝั่งหรือเปล่าแล้วก็อีก7 6็คนจะเข้าใจยังไง ผมก็ไปเลยถ้าไม่รู้ผมก็แบบดึงเสื้อเขานิดนึงให้ไปนั่งที่โต๊ะกินข้าวก็ให้เขานั่งแล้วผมก,ก็แน่ใจหรอไม่รู้ผมก็ถามเลยต่อหน้าทุกคนแล้วก็ผมเป็นคนไม่ให้คนลงจากไลฟ์เพราะผมเป็นคนปเปิดเผยก็ให้เผยแพร่ไปเลยเพื่อให้ฝั่งเรื่องเยอะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วอะไรบ้างที่ผมพูดออกไปไม่ต้องเดาผมพูดอะไรออกไปฟังให้ชัด แล้วก็ผมถามอะไรตอบให้ชัดไม่ต้องมานั่งเดาทุกอย่างคือผมรับผิดชอบที่ผมพูดอเอาให้มันชัดไปเลยส่องที่เกิดขึ้นพี่ตาวาก็คือให้น้องๆไล่ใช่ไหมครับเพราะว่าทัวร์ไปลงไหลจังหวัดมากเออไม่น,นะน้องไล่อยู่แล้วน้องพักเที่ยงเนี่ยน้องเขาจะเก็บแฟนคลับเพิ่มด้วยการไล่ขายของไล่พูดคุยคือตอนนี้น้องจะไล่ทิกตอกกันทุกครั้งที่มีการเบรคคือไล่อย,อยู่ประมาณผมว่าเป็นสิบแต่บางคนตกใจก็รีบกดปิดผมเห็นกําลังปิดผมก็เลยบอกไม่ต้องปิด ห้ามปิดใครไลฟ์อยู่ห้ามปิดทุกคนจะกลัวผมห้ามปิดเด็ดขาดนะให้ทุกคนฟังให้คนในไลฟ์ฟังคือผมอยากให้ทุกคนฟังเหมือนที่ผมให้เขานั่งตรงนี้แล้วทุกคนฟังผมอยากให้คนฟังทั้งหมดให้มันชัดเจนครับพี่วนน้องเหนือจัารประเด็นเรื่องชุดใส่สบายดีน้องทำใส่สบายหายวันนั้นเพราะว่าน้องก็เลิกลากอยู่เพราะว่าทุกคนมีใส่สบายน้องไม่มีน้องก็แจ้งพี่เล,ลี้ยง้าว่า ใส่ส้าปหายเราก็กําลังช่วยหากันอยู่แต่ยังไม่เจอนะตอนนั้นแต่ตอนหลังจากนั้นรู้สึกเจอจนช่วงใบใบเย็ยเยนๆผมไม่แน่ใจแต่เจอเจอหลังจากเราไล่เสร็จแล้วเคดูได้รับการแก้ไขย,ยังไงบ้างหรือเปล่าก็จริงๆผมยังไม่ได้คุยกับน้องตรงๆเลยนะตั้งแต่เวียงเสร็จแล้วผมก็ขึ้นรถกินก็ไม่ต้องกินแล้วที่เหลือก็ขึ้นรถไปสงบสติอารมณ์ก็ลากอิงฟ้าฉลอดขึ้นรถก็ปล่อยเขาไปเราก็ยังไม่ได้คุยกันถึงทุกวันนี้ครับ ก็ยังไม่ได้คุยครับไม่ได้คุยไม่ได้คุย,คยอะไรครับที่จริงในแง่ของผมเังก็คือเราจะให้อภัยมันกับน้อง่มาขอโทษคือมันเปนเรื่องของให้อภัยนะเพราะหลายคนอาจจะแบบมาถามผมตลอดว่าให้อภัยไหมเออคำว่าอภัยผมว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวผมอาจจะมีเรื่องส่วนตัวบางจุดก็ได้แต่ว่าสิ่งที่สําคัญที่สุดเลยผมไม่อยากให้น้องเป็นชนวนหรือเป็นเชื้อเพลิงในการให้คนอื่นมาเล่นตลกกับผม นะเพราะว่าผมบอกแล้วว่าตั้งแต่ผมกลับจากอินโดนีเซียคือผมไม่แตะไม่ยุ่งไม่เกี่ยวอย่ายุ่งกับผมทีนี้เนี่ยมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆผมว่ามันก็ไม่แฟร์นะที่เอารูปเราไป post, รีโพส์นะฮะซึ่งเป็นรูปในการทำงานของเราแล้วผมก็ว่ามันก็แปลกๆที่โพสต์คำพูดแปลกๆอยู่ตลอดเวลาซึ่งคิดเองก็ได้ไมั้งอ่านแล้วก็รู้สึกคิดเองก็ได้ว่า เออมันอะไรเหรอมันไม่มีอะไรโพสกันเลยเราต้องมาเป็นภาษาลูภาษาปแปลกๆขึ้นเหนือก็เป็นภาษาเหนือผมบินเหนือก็พูดภาษาเหนือคือแบบคือบอกตรงๆว่าไม่อยากจะยุง่งแล้วเ็เ่ยว่าอุ้มอะ่ะเปรียบเสมือนชนวนที่ทําให้คนอะ่ะมาเล่นอยู่ตลอดหนึ่งชุดแช่ว่าผมไม่รู้นะครับชุดแรกฝ่า <c> ย <oughs> ตรงข้ามกองเชียร์ก็เริ่มตั้งกระทุจบัจบจบจบัจบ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 อดทน ชุดที่สองจับจบจับจบจบจ,บ,จบก็อดทนชุดที่สามที่มาที่แอร์พอร์ตก็คือไม่ไหวแล้วก็คือไม่ไหวจริงๆวันลุ่งขึ้นเพราะว่าผมไม่รู้ว่ามีอีกกี่ชุดแล้วก็จะยังไงกันต่อเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าเคลียร์เถอะก็คิดว่าจะเคลียร์ดีๆไม่ได้คิดว่าเขียวโวยวายแบบเียงดังแต่เบิร์นน้องพูดว่าไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะ ไม่รู้เนี่ยมันใสมากเลยนะตาใสนะแต่มันมันรับไม่ได้ครับคนเราอยู่ด้วยกันจน,นอายุ27แล้ว28แล้วมันรู้จักเรื่องงานประกวดางามมาเยอะก็เลยไม่พอใจในสิ่งนี้ครับก็คือจะให้น้องปรากวดตัวจบไปไม่มีการเขาไม่ไม่ไม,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 ไม่ไม่ให้ออกครับก็อยู่ไปครับเป็นเรื่องปกติครับก็อยู่ตามสภาพนะฮะก็คือถ้าดีก็ดีก็แล้วแต่น้องจะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสหรือเปล่าแต่ว่าถามว่าเสียความรู้สึกไหมก็ต้องพูดตรงๆว่าก็ต้องเสียความรู้สึก พราะบริษัทเราไม่อยากจะมีปัญหากับเวทีนั้นอยู่แล้วคือก็พูดไปแล้วว่าเราไม่อยากยุ่งไม่อยากเกี่ยวไม่เอานางงามไม่เอาสปอนเซอร์บริษัทไฟไม่อยากยุ่งใช้คำว่ารังเกียจไปแล้วว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาพัวพันกันทําไมแต่ว่าจะโทษจะโทษอะไรก็ครั้งนี้มันเกิดจากคนที่เป็นการโยนนะฮะโยนขี้ขึ้นไปบนฟ้ามันก็เลยกลายเป็นเละเทอะกันไปหมด ก็แบบก็ต้องดุเด็กเราก็าถูกแล้วตามที่ชาวเน็ตพูดว่าเป็นสายลับอ๋อหลายคนก็บอกเป็นสายลับตอนแรกผมก็แอบคิดนะ <c oughs> ว่าอะไรมันจะเยอะแยะมากมายคิดอะไรกันเยอะขนาดนั้นหรือจะเข้ามาสร้างสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เป็นไรจะเข้ามาด้วยเหตุผลใดก็ตามผมว่าผมก็มีวิธีการในการสแกนนะครับตอนนี้ผมก็ยังสแกนอยู่ <c oughs> นะยังไม่ได้ปล่อยปล่อยเลยอิสระ มันทำให้กฎที่เราเคยออกไว้ต้องขยายเพิ่มไครับว่าห้ามอะไรอีกก็ตอนนี้มันห้ามตั้งแต่ปีปีก่อนหน้าอุ้มไอ้ปีหลังอุ้มเพราะงั้นปีอุ้มก็เลยรอดในอนาคตอันใกล้อาจจะอาจจะห้ามเลยก็ได้นะตั้งแต่ยุคอดีตมาเลยก็ได้เดี๋ยวขอคิดอีกทีหนึ่งนะเอาเป็นว่าขุดอดีตมาใช้กันเลยซึ่งผมว่ามันก็ไม่แฟร์มันก็ไม่แฟร์นะเพราะผมเป็นคนแฟร์ผมไม่อยากทําอย่างนั้นคือผมพูดวันนี้ ก็คือเริ่มวันนี้วันนั้นที่ผมพูดคือเริ่มปี2-2งก็เริ่มปี2 1แล้วก็อีกเวทีหนึ่งผมพูดปี2 2ก็เริ่มปี2-2ก็ผมไม่อยากจะแบบทุกปีที่ผ่านมา1 9 1 8าจะโดนไปหมดผมว่ามันก็ไม่แร์สำหรับน้องๆเขาเพราะเรายังไม่ได้พูดแล้วเขายังไม่รู้นะครับก็ไม่อยากจะทำถึงขนาดนั้นก็ผมเป็นคนเบื่อครับพูดตรงๆจะทำอะไรก็ทำเหมือนกันไปหมด นะจะทํา77จังหวัดก็ทำทำหนึ่งแล้วก็ยังทํา77อีกอันหนึ่งอีกแล้วก็พีดีผมก็ถูกกวนตลอดแล้วก็แล้วก็มันมีความวุ่นวายที่มันคล้ายกันหมดนะครับแล้วก็เชิญกรรมการไปด่าผมนะฮะก็แม่คุณนั่นแหละนะฮะก็ไปนั่งอยู่ข้างหน้าลูกสาวก็เป็นพิธีกรเดี๋ยวทั่วลงเยเดี๋ยวนี้ก็จอดรถทุกปีอะไรอ่ะมันก็เบื่อเข้าใจไหมคุยกับผมก็หงายโทรศัพท์ให้คนรีคอร์ดแล้วโพส คือเบื่อเข้าใจไหมแล้ววันนี้จะมาพูดโลกสวยว่าอย่าไปพูดเลยลเราไม่ได้ทำไรไม่ยังทำอยู่ไม่เลิกเออกรุณาไปดูบอกแล้วไงคำพูดเชื่อไม่ได้นอกจากการกระทำบอกว่าไม่อยากยุ่งโอ้โหสงการพูดว่าอะไรไไเออใช่เออ <laughs> นั่นแหละแล้วใครรีโพสต์ใครรีโพส์ <laughs> ใครรีโพส์พูดสิ ใครรีโพสอ่าคนหนึ่งที่กำลังจะประกวดชื่ออะไรใครรีโพสพูดมาสิพูดมานักข่าวกวรอะไรล่ะเราเป็นสื่อฮะฮะไม่ใช่เอาวินาเใชไวินาเใชใครรีโพสนะวินาคะโอเคคือผมรู้นะผมเป็นเด็กที่มีการศึกษาบ้างผมรู้ว่าหมายถึงอะไรคือการกระทำอะไรแบบนี้มันก็ไม่น่ารักแล้วลุ้งขึ้นเช้าแม่ ตัวแม่มาบอกว่าเราไม่อยากยุ่งอย่าไปให้ใครอย่าไปเกี่ยวเราไม่เคยเป็นอะไรเลยเหรอกินอะไรเหรอเพราะว่าล่าสุดก็ได้มีการเหมือนตอบในด้อมเหมือนกันนะคะพี่ว่าเพราะว่าคนทางทางนั้นนะคะก็ได้มีการบอกทางตัวเจ้าของแบรนด์แล้วว่าหลังจากนี้เวลาจะให้ใครยิ้มชุดอะไรก็ก็ถามรายละเอียดให้ดีเลยอย่าถ้าเกิดปัญหาที่เอาเป็นว่าบอกผ่านสื่อไปเลยนะจะเอาอะไรจากทางผมเอาไปแล้วนะถ,นะถ้าทางผมจะไปเอาอะไร ทางผมไม่เอาอยู่แล้วเกิดเด็กเอาอะไรไม่ต้องให้เลยครับเออใส่ลิ้นชักล็อกไปเลยอย่าให้เออเท่านั้นแหละไม่มีอะไรได้คุยกันเฉยๆเรื่องอะไรคะเรับคิดถึงคิดถึงยังไงแบบมือทับอมอะไรอย่างเงี้ยคิดถึงมีความเป็นห่วงไหมหรือว่ายังไงก็เล่าเรื่องสารทุกข์สุขดิบเรื่องคนนั้นเรื่องคนนี้พิติก็มาให้ฟัง แต่พิติเป็นคนแบบสรุปดีนะเออคนมันทําอะไรไว้มันต้องเจอเร็วๆนี้แหละน่ารักน่ารักทําอะไรไว้มันจะได้ในสิ่งนั้นแหละเขามไม่ได้ว่าใครแต่เขาปัดปอบประโลมอะไรอย่างเงี้ยเขาน่ารักเขาน่ารักเพราะแค่นั้นเองนกะ็แหมคนคิดถึงกันผมรู้จักพิติมานานแล้วครับ <c oughs> ตั้งแต่แมทชิ่งสมัยโบราณน,นั่นนะ <c oughs> แหละก็เลยก็เลยได้คุยกันสังยากไ่ได้คุยกันมานานเป็นปี ว่าหคนกติความไปว่ามีเรื่องซ่บซอะไรประมาณไม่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 ก็ก็แค่คุยเฉยเฉยังไม่ได้คุยกับพี่ณัฐเดี๋ยวจะว่างๆก่อนยังไม่ได้สะดวกสนิทกันมีเบอร์น่ารักน่ารักตอนนี้เขาก็ไปทำนางงามอีกเวทีแล้วน่ารักน่ารักมากเป็นคนน่ารักดีแล้วล่ะคนน่ารักอย่างเงี้ยไปทำอะไรก็เจริญหลังจากนี้จะมีนัดทานข้าวอะไรกันมนีย โอ้ยความสัมพันธ์มันไม่มีวันหายหรอกครับคนน่ารักนะฮะไม่เป็นไรก็ข้าของคนอยู่ที่ผลง,งานนะครับมันก็เป็นเรื่องปกติธรรมชาตินะครับก็เรายังคุยกันได้ถ้าคนไหนยังมีความน่ารักหลงเหลือยังมีมิตรภาพใดๆแล้วก็ต้องท้าบอกตรงที่ ตากล้องมาเล่าอะไรให้ฟังแต่เล่าให้ทุกคนฟัง,งไม่ได้ตากล้องที่พวกคุณสัมภาษณ์นี่แหละช่า,างภาพเขาเรียกว่าช่า,างภา,าองพาอันนี้ก็เป็นทีดีแล้วไม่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 เาแค่ซัพพอร์ตไม่ไม่เกี่ยวกับบิสกานไทยแลนด์นะครับพรุ่งนี้ไม่ต้องขึ้นอักษรย่ออะไรกันนะเขามาซัพพอร์ตสลาบุรีเขาจ้างมาเป็นโฟโตกราฟเฟอร์แล้วไม่เกี่ยวกับผม นะฮะดังนั้นแหละแต่ผมก็รู้สึกอู้จริงเหรอไหนขอดูหน่อยสิเออวิวิวินามโทรศัพท์ไม่ไม่แกเปิดให้ดูเลยรถไม่รอดนะแกเปิดให้ดูไม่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 มีอะไรอ่ะก็แค่เอกสารช้ำๆนิดหน่อยยังไงครับยังไงครับแต่ที่นี่จอมเล็กไปมั่วไม่ทันเห็นเลยช้ำๆนิดหน่งยไม่ทันเลย ไม่เป็นไรครับเราเราไม่ได้เขาเข้ามาระบายมั้งครับเพราะผมไม่ได้เป็นที่ปรึกษาครับแล้วก็โอเคก็เราตกใจที่ท่าบอกคือมีเราอยู่เป็นเงื่อนไขด้วยเหรอแล้วไหนบอกแล้วไหนบอกเราไม่สําคัญแลไม่อย่างนั้นพันธุช่างภาพก็บอกว่าทุกอย่างคือการจัดฉากพิวัฒน์ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ฮะไม่ใช่เรื่องผมแต่ว่าจําไว้นะว่าจําไว้นะว่า ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายคนผิดต้องถูกลงโทษคนไม่ผิดก็ถูกปล่อยตัวนักข่าว,วาเองก็ยินด,ดีที่จะร่วมงานากับทางช่องั้นได้โอไม่เป็นไรเขาเป็นคนน่ารักเป็นคนดีครับผมจะไม่ร่วมงานกับคนไม่ดีอย่างเดียวนะชัดเจนมันมัน,ม,นมันไม่มันไม่เกี่ยวอะไรกับผมหรอกแต่ว่า,มาผมตกใจแล้วผมก็ไม่สามารถจะบอกนักข่าวหรือบอกใครได้ว่าว่าผมมีอะไรมา ข้อมูลอะไรมาอันนี้บอกไม่จริงเพราะว่าผมว่ามันมันไม่น่ารักผมขอรับรู้ไว้คนเดียวสุดท้ายรัฐบาลแถวนี้ย้ำจุดยืนของแกริ่งรอบครับจุดยืนของแกรนะครับดูแกน์นี่เป็นแกนเราเป็นบริษัทที่ประกอบธุรกิจทางด้านการประกวดนางงามแล้วก็ธุรกิจทางด้านอื่นควบคู่กันไปเราเองนั้นมีจุดยืนของเราเราไม่เคยรู้สึกกลัวใครนะครับแม้กระทั่งรัฐบาลเรายังไม่เคยรู้สึกกลัวเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามายุ่งกับเรา แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติอยากยุ่งจริงๆก็บอกมาเลยให้ชัดเจนว่าจะทําอะไรเราจะได้ทําด้วยหน<อ>ุกๆนะฮะเพราะเราเป็นคนจริง<อ>นะแต่ถ้าเกิดแบบมากระดาอกกระแตะลําเนะเหมือนคนแบบตื่นขึ้นมาแล้วงงพิมพ์อะไรอะไรอ,ไรไอย่างเงี้ยแบบไม่เอาไม่เอามันเพอร์ฟอร์แมนซ์มันไม่ดีมันไม่น่ารักนะฮะแล้วก็เวลาทําอะไรแล้วเนี่ยเวลาพูดต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ทําด้วย ไม่ใช่ทำอย่างหนึง่งพอลุ้งเงินชาพูดอีกอย่างอันนี้ไม่เอาไม่น่ารัก